อ่านว่า
อเล็กซ์ อ่านว่า แกแจ แกแจ
เจ
มาฝึกการออกเสียงกันนะ เดี๋ยวเราอ่านสองคำติดกัน
ไม่ต้องเป็นคนอื่นต้องที่สุดเนี่ย
อ่ะ ครูเปมใส่กอไก่กับดอเด็กค่ะ ใครอ่านได้ยกมือขึ้นค่ะ ใครอยากอ่านคำนี้เมษายกมือค่ะ เมษาอ่านว่าอะไรคะ
แกแด
แกแด เก่งมาก
เก่งมาก
ดอเด็กชัดมากเลยต่อไป ต่อไปค่ะคำต่อไปครูเปมใส่ดอเด็กตอเต่าค่ะ
ตอนเด็กตอนต่างว่า
ไมลีนค่ะ
แจแต่
แดแต่
เก่ง
Excellent ทุกคนอ่านพร้อมกันค่ะคำนี้ everyone together please แดแต่หนึ่งสองสาม
แจแต่
แดแต่เก่งมาก